สวัสดีครับผม สวัสดีพบกับเพจก้าวตามรอยพ่อนะครับผม หรือก็มังกรโมบาย หรือช่องอภิวัฒน์ทำทองทำโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวอยู่นะครับผม เกี่ยวข้าวอยู่ ดู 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 ดูนะครับ ฝนนะครับผม ฝนละอองฝนในรถเนี่ย ในกระจกรถเนาะ ผมก็นั่งอยู่ในรถกลัวเปียก แต่ว่าไอ้รถเขาก็เกี่ยวอยู่เนาะ รถก็เกี่ยวอยู่ เฟืองก็เปียกเลยครับนี่ ฟางนี่ ฟางก็เปียกแน่อยู่นะครับ เปียกอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร เจ้าของนาอนุญาตให้เกี่ยวก็เกี่ยวไปนะครับ แต่ข้าวก็บ่ออกหลายดอกหรอก เพราะว่ามันเป็นละอองเนาะ ข้าวมันเป็นละออง มันไม่ใช่ว่าไอ้ถึงกับตกมากมาย มันเป็นคือไอ้ ถ้าว่านี่คือมันไงนะ มันไงเนาะครับเนาะ ก็เหลือสองงาน คนละเจ้าอีกนะครับ ก็งานนี้ ของงานนี้ก็ได้ข้าวเนี่ย เอามาเทแล้ว ก็ข้าวก็ไม่เปียกหรอก ข้าวไม่เปียกเท่าไหร่ เจ้าของจะเอาไปตากก็ยังมีเม็ดเขียวเม็ดอะไรอยู่นะครับ เป็นข้าวพลับพลึงเนาะ ก็ถือว่าเป็นพลับพลึงอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไร สวยงามดี ก็ให้เขาเกี่ยวให้เสร็จ ค่อยเอามาเท แล้วผมก็ขนไป ขนไปผมก็ต้องอ้อม อ้อม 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 ไปพู้น พู้น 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 แล้วก็พู้น พู้น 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 นะครับ พู้นไปมองเห็นวัดอยู่ปล่อยๆ เอาไปเท เอาไปตากที่วัดนะครับ เอาไปตากที่เดิ่นวัดนะครับผม เดิ่นวัดสว่างบ้านโนนสะเดา ตำบลหนองเทพ อำเภอโนนนาราย จังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้นะครับ นกเป็ด นกกระยางก็กำลังบินเสินไปเสินมาอยู่นะครับผม บินเสินไปเสินมาอยู่ตามธรรมชาติวิถีชีวิตบ้านเรานะครับ เขาก็มาหากินพวกอีโต่ง พวกตั๊กแตนเนาะ นะครับเนาะ นั่นพู้นนะ พู้นนะ บางที่มันก็จะมีปลาค่อนนะครับ แจบางแจนะครับ บางแจมันก็จะมีปลาค่อน เราก็ต้อง ไม่มีคนเดินหาเนาะ ไม่มีคนเดินหาปลาค่อนนะครับ นกก็เสร็จนกกระยาง นกอะไรเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เปียกนี่ขนาดในแว่นก็ยังเป็นเม็ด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 นะครับ ก็เหลืออีกสองเจ้าครับ เจ้าละ 2-3 ไร่ เพราะมันเป็นนาดอนนะครับ แต่ก่อนเขาปลูกมันปลูกอะไรก็อย่างนี้แหละนะครับ เป็นนาดอนนาดง หม่องมีตอเขาก็ปักหลักไว้ให้อยู่ เนี่ย ตรงไหนมีตอมีอะไร เนี่ย ตรงนี้มีตอ เขาก็ปักหลักไว้ให้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตอประดู่นะครับ เป็นตอไม้ เนี่ย นี่คือตอ โอ้ ตอปีหน้าก็ผุหมดแล้วนี่นะครับ เขาก็ปักหลักไว้ให้ว่านี่คือตอนะ ห้ามรถมากินนะ ถ้ารถกินแล้วแข้วจะหว่องนะครับผม ถ้ารถมาเกี่ยวกินแถวนี้ก็แข้วจะหว่องเอาง่ายๆ นะครับ ก็ธรรมดานะครับ เราก็ต้องระวังกันไป เจ้าของนาเขาจำได้ เขาก็ปักหลักไว้ตั้งแต่หว่านนู่น แต่บางนาเขาไม่ได้ปักนะ บางนา เอ้ย เกี่ยวโลด เกี่ยวโลด พุ้นน่ะ ใส่ลงไปต่ำแข้วล่อนป๊อกนะครับผม ก็เสียเวลาซ่อม นั่นหลักหนึ่งอยู่นั่น หลักหนึ่งอยู่ตรงนั้นก็แสดงว่าหนึ่งตอนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมรับฟังยอมทนดูนะครับผม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ ช่องอภิวัฒน์ทำทอง หรือมังกรโมบาย หรือเพจก้าวตามรอยพ่อนะครับ ก็สู้ไม่ถอยครับ การทำคลิปเนาะ ขยันหมั่นลง สู้ๆ ครับผม